กินเบิดก้อนที่ล่ะ
นะ มาแตกเอา
เมื่อไหร่ว่า มาท้ายเอาบัด
สวัสดีค่ะมาพบกับเราในช่องพังอรทัยนะคะสวัสดี
แล้วเปียน
FC ทุกท่านจ้า
10 ปีบัดนี้สิทับไว้บัด
วันนี้น้องอรทัยนะคะต้อนรับนะคะพระอาจารย์แล้วก็แขกท่านจะมาให้น้องอรทัยนะคะแม่ๆเดินข้ามนะคะ
10 ปี
แล้วก็สะเดาะเคราะห์นะคะ เป่าน้ำมนต์ให้นะคะ ในวันนี้นะคะน้องอรทัยนะคะก็
อันโต
ดีใจนะคะ ดีใจวันนี้ก็
ว่างไปกัน เฮ็ดเทศขึ้นลงไปบ่
ได้มีแขกเนาะมีแขกได้มาเยือนนะคะ มาสะเดาะเคราะห์นะคะ เป่าน้ำมนต์นะคะ
มา
นี่อันนี้ปู่นะคะปู่เป็นพี่ชายของพ่อปู่ของหนูเองนะคะ
มา
เป็นพ่อตาของพ่อเลินเนาะน้องดาวนะคะ ที่นำแขกมานะคะ มาสะเดาะเคราะห์
ไทยนะ
<laughs>
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนี้พิธีก็เริ่มแล้วนะคะแม่ๆคะ นี่นะคะ
ลาสุปริตวานเมตังสเมตตาปทันตาอวิสิตาจิตาปริตังพนันตุ
ก่อนจะทำพิธีรอดท้องช้างเราก็มีพิธีเนาะทาง ของ
อาเกกาเมจโรเปกิริสิคาตตเตจันตริเกวิมาเนทีเปรเตจากาเมตรุวนาคาเนเกหปตุมิเกเต
ทางน้องช้างเรานะคะทางคชสารเนาะแม่ๆคะเราก็จะมีพิธีกันแบบนี้นะคะ นี่มีพิธีกันแบบนี้กันไปเลยนะคะ
ภูมาจยันตุเทวาจราตรายาคาคันตปนาคาเตทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาสุเมสุนันตุ ธรรมสวนกโรยมทันตาธรรมสวนกโรยมทันตา
นี่
ธรรมสวนกโรอาจัมปะทันตาสาธุเด้อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
แจ้งกลัวอยู่ทางนี้
เทพบุตรเทวดาเจ้าทั้งหลายผู้รักษาประตูโลกประตูธรรมตลอดทั้งพระผู้เจ้าที่ที่ปกปักรักษาคุ้มครองน้ำพุ่มทางอาชีพที่ดีประกันโลกประกันหลวงมื้อนี้ผู้ชาลูกหลานบ่ได้อยู่เย็นเป็นสุขขาดว่ามีอย่างนั้นเนื้อโตของกระติกคนป่วยขอได้ พังอรไทยจะได้กระจัดปัดเป่าไป โดยฤทธิ์เดชมนต์หรือว่าเดชของทางศาลผู้บ้านผู้เบิ่งนี่สาธุที่บ้านตาพันนี้ได้วันนี้เอาหน่อยเอา อัน เจ้ามานี้
เดี๋ยวคุณยายท่านนี้นะคะ จะให้น้องอรทัยเดินข้ามแล้วก็
อันนอนเมบ นอนเมบไปพี่เด้อนอนเมบเอาหัวไปพี่
เดินข้ามนะคะ
เมบลงเด้อ
สะเดาะเคราะห์ให้นะคะแม่ๆ
นอนเมบลงเอาอันนี้มา
นี่นะคะ
ครับนอนเมบลงเมบลงเลยครับนั่นละเมบลงทำสายทำตัวสบายสบาย้บ่มีหยังครับ
นี่นะคะคือคุณยายท่านนี นะคะท่านไม่สบายนะคะ ปู่ก็เลยพามา ให้น้องอรทัยของเรานวดนะคะ
มีหยังนำเนื้อน้ำโตของเพิ่น
แล้วก็
สิ่งที่มันบ่รับบ่ดี
สะเดาะเคราะห์ให้นะคะ สะเดาะเคราะห์ให้
จงได้กระจัดปัดเป่าไปให้โซให้เศร้าภายในพริบตาในมื้อนี้ละอยู่เย็นเป็นสุขที่ปันตาหาบลือเด้อประกำละโลก็ได้ เอา
<laughs>
นี่ ตกหัวน้ำลูก
บ่กล้าตกแล้วพี่
บ่กล้าตกหัวดอก
กล้าตกหัวมันนะ มาพี่
ขอไปขอเว้นขอกรรมมีอย่างนั้นเนื้อตัว
พี่
สิ่งที่มันบ่รับบ่ดี
พี่ มาพี่มาพี่มา
ออกไปไล่ออกไปสกัดปัดเป่าออกไป ให้มีแต่ความดีความงามเด้อ
เอา
นั่นเอาออกไป
ไป
ออกไปให้หมดสิ่งที่มันบ่รับบ่ดีนั่น
วนดู ไป
ก็คอยลูกก็คอย
พี่นวด นวด
นั่นละ
สิ่งบ่ดีออกไปเลย
ช่วยเศร้าเด้อนับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปมีหยังน้ำเนื้อน้ำโตบ่ดีนั่น
พี่ไปพี่ พี่มาพี่มา มา
มีหยังมันสิสู่สร้างได้
มาบนดูบน
ทุกสิ่งทุกอย่างสู่สร้างบ่ได้จักแนวดอก
บนดู ไป ไป พี่นวด
ไล่ออก
เอาหน้าเอาเนี่ยเลยครับพี่
ไล่ออก
ไปออกไปออกไปพี่ไปพี่มา มาบนดูบนดูมา บน ไป
อ่า
มา
นั่นตัว
มา มามา มา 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 มา
นั่นละ
นะคะปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกแล้วนะคะแม่ๆคะ
ใจเย็น
นี่นะคะก็
ลุกขึ้น
มาครับลูกเป็นครับย่างกับทางเนาะบนดู
ใจเย็นครับไม่ต้องย่าน
ย่างมาน้ำผม บน
ครับไม่ต้องย่านครับ
มันมองคนบอลไม่ใช่ตัว
ครับถึง
เอา
ถ้าน้ำถึงเมื่อไหร่พ่อ
ตอนนี้ก็จะรอดท้องช้างนะคะสะเดาะเคราะห์ด้วยนะค
แต่มาว่าเห็นกันแล้วมันดีเหมือนนอนเลยเนาะ
เบิ่งเอาสิ่งที่มันไม่เคยเห็น
ะ นี่
ครับ
เออ ละไปละ นี่ละ
รอดไปบ่มีอย่างหรอกบ่มีอย่างชูทางในหรอกเสียผมนี่
เอา ดู
สร้างไงก็เงี้ยเงินเนาะ
เอ้ย
ไงก็แมวก็หมาคุณเนาะ
สัตว์คู่บ้านคู่เมืองเนาะ
เอาน้ำมันครับ
บ้านนี้
โอ้เจ๊
ขาเข้าทุกคน ขา
หากินจังไรวะ
เอา บนดู ขาบน เอา
หายโรคหายไฟหายเจ็บจังไร
เอา เอา
โอ้สาธุเด้อผู้สร้างญาสร้างเลย
เอาบน
เทวดาทั้งหลาย
เอา
รักษา
ครับลุกขึ้นครับ
พอแล้วครับ
อ้าว
ฮะ
จบนะจบนะ
เสร็จแล้วค่ะ
ขาที่นวดให้นวดร่วมก็ได้ครับ
เอา
ตาเราอยากนวดวะ
เลือดให้กันหน่อยก่อนผู้บ่าย
เมียลงพอเมียลง
นวดเมีย นวดเมียร่วมครับ
เมียลง
มา
หนีได้ทางนี้ได้ผู้บ่าย
<laughs> นะคะ
เอาจริงแห้งกันมาเด้อ เอาดีเด้อ
<laughs> เอ้คุณตาคุณตา
มันไปเอาดีแล้ว
นี่ นวดให้พ่อกันนวดให้
เออ
ผมแห้งนะไปหลังผมปล่อย
เพิ่นกันนะเฮ้
<laughs>
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ มันคอยวอดเนาะ
เออ นี่นะคะสาวน้อย <laughs> สาวน้อยนะคะปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้กับครอบครัวคุณตาคุณยายกันแล้วนะคะโอ้ <laughs> เบาๆลูกเบาๆ
ตุ๊บตุ๊บ
<laughs> อันนี้นะคะโอ้นี่นะคะ คุณตาก็มาขอบารมีนะคะ จากน้องอรทัยนะคะวันนี้
ยังมันบ่ทันได้เหยียบ
นี่นะคะครอบครัวคุณตาคุณยายนะคะ
มันเหยียบมาเก็บนั่นละเอาเลย
มาขอบารมีนะคะ <laughs> ค่อยๆลูกค่อยๆ ค่อยๆลูกค่อยๆ <laughs> นี่นะคะ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคุณตาพ่อหลับมา เอาก็พ่อละ อย่าตาเจ็บเอว <laughs>
โอ้ย มีให้ครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะคุณตา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บารมีพุทธสารบารมีน้องช้างนะคะ ปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้คุณตาออกไปหมดแล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงรุ่งเรืองนะคะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะร่ำรวยเงินทองนะคะเฮงๆรวยๆนะคะเอากราบพระอาจารย์ก่อนลูก
ร่องจี ไปยัง
กราบพระอาจารย์ก่อนเร็ว กราบพระอาจารย์ก่อน
ครับ
ในชีวิตหัวก็มาเห็น
นี่นะคะ กราบสักการะนะคะขอพรจากพระอาจารย์นะคะ
ตามที่
นี่นะคะ
ให้มีความสุขที่เจริญ
สาธุสาธุค่ะ
อายุมันคุยเงี้ยเด้อ แม่เอ้ย
ค่ะ
สาธุ
สาธุสาธุค่ะ
ผู้อยู่ให้มีไส้ผู้ไปให้มีโชค เอาเจริญรุ่งเรืองมีสิ่งใดศักดิ์สิทธิ์เอาไว้คุ้มค่รองจะดีไม่แนวไก่มาไก่เด้อสาธุ
นี่นะคะ นี
เอาขอเจ็บไป
เพื่อนเสือกว่า
เปลี่ยนบ่ยาน
ก็บ่เป็นหยังเนาะ
เอาตาละว่าบ่ย่านดอกละว่า
กอดเลยนั่นกอดเลยนั่นนั่นละนั่น คักเลยแล้วเท่าตานั่น
เจริญเจริญเด้อมีความสุขความเจริญเด้อ
คัก
บ๊ายบายพอกันเลยบ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับเจริญเจริญ
ด้วยครับ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อจ้า
นี่นะคะ นี่นะคะ
บ๊ายบาย มีโชคมีชัย เป็นปรารถนาเด้อแม่เด้อ อยู่อำเภอภูเวียง มีโอกาสไปพูดเด้อ
ติดชุมแพ
อำเภอภูเวียงบ้านหนองกุงไทยนาสาง
ติดชุมแพ แยกชุมแพ
หลายอยู่จ้า
ตอนหอดชุมแพ
ที่นึกว่าที่บอกตามเธอพ่อเนี่ยนะ
จ้าติดต่อมาได้
คือเป็นหยังบอกใคร
อรไทยเพิ่นรับงานบวชงานแห่ได้เบิดจ้า
ประมูลใจคือผมมันเคย
โชว์แสดงอิหยังได้เบิดแล้วจ้า
หูจักมีพี่น้องอยู่ที่อยู่ แต่ก็บ่ได้ใกล้ชิดปานนี้นะ
โอเค
อันนี้
นะคะ
พี่น้องไว้ผู้นี้
<laughs>
ติดแทนเนี่ยนะผู้ใหม่นี่
มาบัดนี้สิพาไปเบิ่งช้างแฝด ช้างแฝดอยู่ตัว
เพิ่นไปแสดง
ไปแสดงสิโอ้ไปแสดงไป
โอเค
ไป
นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เอามีโชคมีโชค
Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ
วันนี้ตัวไหนน้อยตัวไหนน้อยตัวไหนน้อย
ให้กับครอบครัวเราด้วยนะคะ1ไลค์คือ1กำลังแรงใจเดี๋ยวกลับมาพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ